เต็มหมดเลย นกเต็มหมดเลยดูสิ นี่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 นกคอยาว เต็มหมดเลยเห็นไหมล่ะ
น้ำใสอยู่ยังไม่ ง่ายๆหรอกแต่เขาจับคืนนี้แหละ
อืม อืม
สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สัญญาพามากินป่นปลาอีกแล้วค่ะดูสิป่นปลานะคะ พี่น้องขาป่นปลาสดเลย อืม ผักนะคะ นี่มีมะเขือม่วง มะเขือม่วงพี่น้อง ลิ้นฟ้าผักกระโดน แล้วก็ ดอกหอมค่ะพี่น้องดอกหอมจ้ะ ดอกหอม ต้นหอมค่ะพี่น้องขามาเลยค่ะ ดอกหอมต้นหอมค่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้องขา ข้าวสวยด้วยกันจ้าแซ่บๆด้วยกันเด้อพี่น้องมา อืม มาจ้ะ อืม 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 ชะอม ที่เหลือเมื่อวาน น้องอร่อย นึ่งปลาแบบนี้อร่อย มะเขือม่วง อืม ลิ้นฟ้า อันนี้แบบ ลวก อร่อย ชอบมากดอกหอม อืม ผักเยอะมากครับ อืม ธรรมดาชอบกินสดนะ รู้สึกว่า มันแก่นิดนึง เลยเอามาต้ม อืม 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 อ่ะ อร่อย ชอบกินป่น อืม อากาศร้อนแล้วพี่น้อง ร้อน อืม ทั้งเผ็ดทั้งร้อนจ้ะ บอกว่าคุณแม่เผ็ดหรือร้อน ทั้งเผ็ดทั้งร้อนค่ะลูกสาว มะเขือปุ๊บมะเขือเนี่ยปุ๊บ เขือม่วงหัวตอแหลอะไรเงี้ยนะ มันแก่ไว แก่ไว ใครชอบกินดอกหอม ผมจะชอบมากดอกหอม อร่อยหอม หวาน กรอบ ฤดูมันนะช่วงนี้ฤดูดอกหอม เดี๋ยวก็ไม่ได้กินแล้วกินปีหน้า จะผัก ผักเยอะ ผักบ้านๆผักกระโดน โอ้โห อืม หอม ไม่มีรสชาติอะไรนะแต่ว่ามัน ออกมันมัน กระโดนอ่ะ มีกระโดนม่วงมีกระโดนขาวนะ อืม อร่อย อืม โอ้ สดป่น